อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับอ่ามีอ่าลงเงาเครื่องเจ้าพลังนะครับ จะมาอัพเป็นร้อยห้าสิบแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือหมุนหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวถามลุงก่อนลุงมาจากไหนครับ
สุพรรณ
สุพรรณ
อูทอง
แถวไหนนะ
อำเภออูทอง
อู่ทองอ๋อเอายังไงบ้างพี่สเต็ป <laughs> เต็มที่เลยเหรอจะไปย่ำนาใช่ไหมพี่
เต็มที่ เยี่ยมนะ
อ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสเต็ปร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ เอาเน้นอะไรบ้างไหม หรือเอาแค่เป็นร้อยห้าสิบมีชุดไล่ข้างพอ
เขาเปลี่ยนฝาข้างเลยมั้ย
อะไรอ่ะ
ฝาข้างด้วยอ่าฝาข้างมือหมุนหน้า เนาะ ก็คือพวกโม่อะไรนี่ต้องกึ่งไหมหรือไม่ต้องอ๋อเดิมๆไหมนะอ่า
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยว
เอาสเต็ปย่ำนาเหนียวเหนียว
อ่า
อ่าเหนียวเหนียวก็เอาสเต็ปแค่นี้พอพี่อ่า มีชุดไล่ข้างมีสปริงวาล์วสปริงกาวนาตุ้มเบี้ยวแค่นี้แหละ อ่า
ไม่ต้องให้แรงมาก
<laughs>
ขนาดไม่แรงยังกระปุกติ๊กกระปุกปุกความทุกที
เออ ได้นะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะตัดข้อเหวี่ยงออกนะครับ อ่า ตัดข้อแล้วก็ผ่าเราลิ้นผ่าแคมนะครับ ก็เดี๋ยวสายยงสายยางนี่จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นชุดควงหน้านะครับ นี่นะครับ ฝาควงหน้า
อ๋อยึดนั่นนะจ๊ะ
นี่
จ๊ะยึดหมดวาง
ไอตัวนี้ไม่มีของเทียมนะครับ ฝาพวกนี้นะครับอาจะมีแต่ของแท้อย่างเดียวนะครับ ยันมานะครับ แล้วก็พวกฝาสูบนะครับ จะเป็นแท้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างต่อรื้อนะครับ เดี๋ยวก็ดูลูกปืนด้วยเนาะอ่าลูกปืนไม่ดีก็เปลี่ยนเลยนะครับ
อะไรไม่ดีก็เปลี่ยนไว้
อ่าได้เลยหม้อน้ำอะไรไม่มีรั่วไม่มีอะไรนะพี่
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รั่วอ่าโอเคนะครับจะได้ตัด
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้หม้อพักน้ำอะไรตรงนั้นนะใต้มันเละ
มีไหม อ๋อหม้อพักน้ำไม่มี
มันยังมีไอ้ตัวตัวพักยังมีนะแต่ไส้มันเละหมดไม่ได้ใช้
เพราะ ขายเนี่ยเหรอ
<laughs> มันลงไปที่พักแล้ว
โอ้มันขาด
เออ มันใช้ได้เปล่าไม่รู้
อ่ะโอเคนะครับ ก่อนนี้ขออนุญาตลื้ออีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าฝาสูบยังแท้นะครับนี่นะครับ ฝาสูบเดิม
ยังไม่ได้ทำเลย
ครับ
เพราะก้อนมันจมน้ำ
เอาจะ
ป้ามแตกเปลี่ยนป้า
อ๋อเป็นฝาใหม่
เออ
โอเคนะครับ พวกนี้นะครับรุ่นพวกเจ้าโลกนะครับ เจ้าพลังนะครับ ฝาเทียมนี่ แนะนำเลยนะครับ ห้ามซื้อมาใช้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะร้อน นะแล้วก็ไม่มีกำลังนะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ ฝาแท้นะครับ ดูนะครับ รหัสนี่นะครับ
ใช้งานเลย
นิกสิบนะครับ แล้วก็นี่ นี่นะครับ จะมีภาษาอังกฤษเขียนรอบตัวนี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ของเทียมมันจะไม่มีอะไรเขียนเลยตรงนี้นะครับจะโล้นๆนะครับ
จ๊ะ จ๊ะมันจะไม่หลุมนะ ถูกวาว
อ่ะโอเคนะครับ
เราหลุมป่ะ
อ่านะครับ อ่าตอนนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดดูนะครับอ่ะลองได้น้อง เดี๋ยวพี่มาจากไซงามเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้าติดก็คือวาล์วโต วาล์วโตเนี่ยเอาแน่นอนใช่ไหมพี่ หรือหรือจะลองดูก่อน ก็วาล์วเดิมไม่ใช้ดูก่อน อ่าโอเค แล้วก็ อ่าอัพเป็นร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้จะเป็นร้อยยี่นะครับยันว่านะครับอ่าลองดู ฮะยกไม่ได้เหรอ มันเป็นไรไม่เป็นไรมันต้องยกได้เพราะเขาหมุนได้อยู่อะ ยกค้างไว้ ยกขึ้นอีกดิ ฮะ มันหมุนได้ได้ปกติ หรือมันเป็นอย่างนี้แหละ
ถามตั้งห่างที่ด้วย
โอ้พยายามหมุนยังไงล่ะวาล์วมันยกไม่สุด โอ้วาล์วยกไม่สุดนะครับ โอ้โห มันไม่ได้เลยนะ ลองยกนี่น้องยกค้างไว้นี่
ไม่ได้เลย
จบเลยนะครับ วาล์วยกไม่ได้นะครับ อ่ะลื้อ ลื้อเลย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ พวกลูกปืนอะไรเปลี่ยนไหมหรือต้องดูก่อน อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยใช่ไหมอ่าโอเคนะครับ ลูกปืนเดี๋ยวจะเปลี่ยนเลยนะครับ ไอ้ ไอ้ที่ว่าเนี่ยมันมันไม่มีไอ้หลอดในในสายอ่ะมีปัญหาไหมทางเนี้ย เป็นไหม
ตัด
ไอ้ตัดตัดอยู่แล้วพี่
มันก็สารก็จะแตก
อ๋อ
สายน้ำมันอะ
ไอ้สปริงก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นมี มีแค่สปริงกาวนาอย่างเดียว
อ๋อ โอเคไอ้เรื่องตัดปกติพี่รถมันไม่มีเบี้ยวไง อันนี้
เดี๋ยวขึ้นได้นี่ปั๊บ ยกมันเครื่องปั๊บล่าง
อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนะครับ <coughs> ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็แหม่เกือบแล้วนะครับนี่ อีกหน่อยเดียว <laughs> ยังใช้อยู่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่เอ้ยเนี่ย เฟืองมันจะหลุดนะครับนี่นะครับ ต่อถ้าเกิดลองลองอัดดูก่อนนะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่แน่นก็ต้องแต้มกันหลุดไว้ เดี๋ยวหลุดขึ้นมาละเวนเลยพี่เอ้ยกระจายเลยนะฝาข้างเลย อ่ะถอดออกมาเลยไอ้น้อง อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเริ่มประกอบนะครับ คือใส่ปอกลูกแหวน เป็นร้อยห้าสิบนะครับ อ่าแล้วก็เป็นลูกปืนด้วยเนาะ อ่าโอเคเป็นลูกปืนด้วยนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ผมกำลังตัดข้ออยู่นะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแต่แคมนะครับแคมเปลี่ยนใหม่ เป็นแคมร้อย ร้อยห้าร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแคมเก่าก่อนนะครับนี่ อ่านะครับ มันผุ ดูนะครับ อย่างนี้ดูแล้วมาไม่ work แน่นอนนะครับ เลยบอกเจ้าของแล้วเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ พาไปดูนะครับว่าตอนตัดข้อนะครับ ตัดเท่าไหร่นะครับ ตัดแบบไหนนะครับ คือห้ามที่ว่าเจ้าหินเจียไปตัดเองนะครับ เพราะว่า อ่า มันจะไม่เรียบนะครับ หน้าสัมผัสนะครับ อ่าดูนะครับ คือตัวเนี้ยหน้าสัมผัสตรงนี้ครับ มันมันมันต้องเป๊ะนะครับทำไมเป๊ะหรือเอียงหรือว้าวๆแหว่งแหว่งน้ำมันจะรั่วนะครับ รั่วปุ๊บคราวนี้มันจะทำให้น้ำมันเครื่องขึ้นไม่ดีนะครับ อ่า ขึ้นไม่ดี อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตอ่าเอาไปล้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนลูกปืนนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบแล้วนะครับ ลูกสูบใส่เรียบร้อย อ่า ขึ้นเสมอดีนะครับ แล้วก็จะมีชุด อ่าไล่ข้างนะครับ ก็คือมีตุ่มดามแล้วก็ เบี้ยวนะครับ เบี้ยวแต่ง เบี้ยวแต่งไม่ใช่ว่าเรามาลบท้ายอย่างเดียวแล้วจะจะจะเป็นเบี้ยวแต่งนะครับ อันนี้คือต้องเดินเดินองศาที่ลูกเบี้ยวด้วยนะครับ คือให้ไฟมันแก่ขึ้นนะครับ พูดกันง่ายๆนะครับ อ่าไอตัวนี้ที่ว่าหลุดนี่ผมก็แต้ม ไว้นิดนึงนะครับ กันกันไว้นะครับ เดี๋ยวมันหลุดขึ้นมาแล้วมันจะเกิดปัญหานะครับ แล้วก็ชุดชุดสปริงฝาข้างเขามีแล้วใช่ไหม อ๋อ
แข็งบ้าง มันมีได้ยังอ่ะ
โอเค ตัวไหน
ใจป่ะ
ใส่ดิใส่เหมือนกัน อ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ ฝาใหม่นะครับ ฝาข้างนะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ เพลามือหมุน นะครับ แล้วก็เฟืองสตาร์ทนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเฟืองสตาร์ทเดิมจะเล็กนี่นะครับ มันจะใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เฟืองสะพาน นี่เฟืองสะพาน ของเดิมมันจะมีตัวเดียวนะครับ นี่เป็นเป็นตัวเดียวแบบนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็น เฟืองสะพานรุ่นอ่า วาย เอ็ม นะครับ มันจะมีเฟืองสองตัว นะครับ แล้วก็เพลาเฟืองสะพานด้วยนะครับ นี่นะครับ พอของเดิมมันจะสั้นนะครับ คราวนี้มันจะไม่ทะลุนะครับ มันจะไม่ทะลุตัวนี้ นะครับ เวลาขันน็อตเข้าไปปุ๊บมันมันมันจะฝืดนะครับ ต้องเปลี่ยนด้วย แล้วก็ชุดไล่ข้างก็เหมือนกันนะครับ ตุ่มดามไล่เบานะครับ แล้วก็เบี้ยว อ่ะเบี้ยวแต่งนะครับ ใส่ไปแล้วมั้งเบี้ยวเนี่ย ใส่แคมไหมยัง อ๋อตั้งตองตั้งต่ออัดแคมไหมยังอ่ะ
นู่นน่ะ ในตะกร้าเลย
อ๋อนี่นะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ ลูกปืนใหม่หมดนะครับตัวนี้นะครับ อ่าแคมก็ใหม่นะครับลูกปืนก็ใหม่แล้วก็ ลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเบี้ยวแต่งเหมือนเดิมนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเจ้าเจ้าพลังนะครับไอ้ลูกปืนฝั่งเม็ดนอนนะครับมันจะเล็กกว่าเจ้าโลกนะครับ เล็กกว่ากันประมาณ หนึ่งเซนนะครับความโตนะครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็น เอ็น เอฟ สองหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ไอ้ตัว เจ้าโลกจะเป็นสามศูนย์เก้านะครับ แต่ตับใหญ่ผิดกันเยอะนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็ใช้ลูกปืนเดิมเขานะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบนะครับสำหรับตัวเจ้าพลังนะครับไอตัวนี้เฟืองตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนี่ไอเฟืองตัวเล็กเนี่ยมันมันจะไม่ได้ใช้งานแล้วมันปกติจะเป็นเฟืองมือหมุนนะครับ พอเราย้ายเป็นมือหมุนหน้าปุ๊บนะครับตัวนี้มันก็ไม่ได้ใช้งานก็ต้องใส่ไว้ไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับเพื่อจะยันเฟืองไว้นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จหนึ่งตัวแล้วนะครับ แต่ตอนเร่งไม่มีตัดไม่ไม่มีแบบ น้ำมันลงไม่ทันนี่ไม่มีนะสายที่พี่ใช้อยู่เนี่ย มีไหมมีอาการไหม ที่ว่าน้ำมันลงไม่ทันนะนะ ต้องรอหลอดผมบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะมาละหลอดมามาบ่ายๆแหละ เพราะของมันลงทุกวันไง
ใส่กองอย่างนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวจะลองดิลองติดดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองเล่นให้ดูก่อนจะตัดเปล่า เอาบอกเขาสิ เสียงดังกลัวในเฟืองอะ <laughs> ได้ไปแล้วปืนเฟืองมันยังมีเสียงดังก็เหรออ่ะ อ่ะไปลองนะ อ่ะ เมา อ่า ของเขาเป็นท่ออะไรท่อดังเหรอ อ๋อ อ่ะทางเต้ลองกำลังให้ดูหน่อยดิ เบาตัดไหม เบาตัดไหม จมคันเร่งนั้นนะเมื่อกี้ ครับนั่นเนี่ยมันก็เนี่ยอย่างที่พี่เห็นเลย ถ้ารถไม่มีเบี้ยวมันจะตัดไวกว่านี้ แต่ถ้าใส่ท่อดังอ่ะมันจะฟังดูแรงกว่านี้นี่ท่อมันเงียบไง อ่านี่นะครับขากำนาร้อยห้าสิบนะครับ มันจะสู้ดีรอบต่ำๆนะครับ เอา อ่ะโอเค จะได้ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใส่ท่อท่อดังลองลองลองเบาๆเนี่ยแล้วลองลองจับดูดิ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนท่อแป๊บหนึ่งนะครับ ดับดับเลย เฟืองมันดังน่ากลัว อ่ะท่านต่อเป็นท่อเลย หลบหลบเสร็จแล้วไหมหลุมอ่ะ
เลยไปนู้น
เวลา อ่ะนะครับตอนนี้เปลี่ยนท่อใหม่แล้วนะครับ อีน่าจะประมาณสามหักท่อ <laughs> แหมเข้าใจทำเนี่ยมีโค้งท่อดีด้วย <laughs> อ่ะแต่เต้ลองดิ เอา ผิดกันเลยเอาท่อเล็กอ่ะ อ๋อ
ลมลงลงครับ ลงลงแล้ว
ดูดิมันหอบเปล่าดูดิดูดิมันหอบไหม ปั๊มไม่ดี มันจะหอบอยู่ช่วง ตอนเราเร่งอะ เบาเกินก็จะนิ่ง มันจะเร่งไปอีกนิดนึงก็จะหอบถ้าเร่งไปเลยก็นิ่งเหมือนเดิม อ่านี่นะครับ ถ้าใครชอบสเต็ปหอบแล้วหรือนะครับต้องขากาวนาร้อยห้าสิบนะครับอ่า
เราหรือแน่
แบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเอาไปลอง test ดูนะครับ อ่ะพอดับไอ้น้อง ก็เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็ประกอบไปอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองฟังดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
เสี่ยงเสี่ยงลูกดีใจ
นี่นะครับอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ ฝาสูบมาแล้วนะครับนี่นะครับฝาสูบแท้นะครับ แล้วก็ วาล์วเดิมนะครับเป็นวาล์วเดิม อ่ะดูสิ นี่นะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีฝาไม่มีฝาเทียมนะครับรุ่นยันมานะครับจะมีแต่แท้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ทำมานะครับ รุ่น ดี ไอ นะครับ
แล้วสปริงให้ยังไง
สปริงอะไร เอาเปลี่ยนดิชุดไรค่าไงน้อง เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวลูกปั๊มไหม
เออลูกปั๊มมาฉีดอ่ะดูที่ไม้ยัง มา ปั๊มนะครับนี่ปั๊มแท้นะครับ อ่า
ทำมากับมือใช่ไหม
ฮะ
ทำมากับมือ
หัวฉีดกระแท้นะครับเป็นหัวฉีดร้อยห้าสิบห้ารูนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบ
เทียมได้ไงทำกับมือ
อีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้นะครับเครื่องของลุงก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ลองฟังเสียงดูนะครับ อ่าว่ามันจะหอบมันจะอะไรมันจะดีไหมอะไรยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ อืมอืมอืม ตัวการนะครับ
เป็นเองเป็นเอง
มันเป็นอะไรเนี่ย
เป็นสันนิบาต
อยู่ไม่นิ่ง
เอายัง
เอา ฟังปั๊มหมดดิ น้ำมันเครื่องขึ้นดีป่ะนะ
หมุนขึ้นเลยเนี่ยมันเครื่องเนี่ย
ฮะแค่หมุนนะนะ
เออกิ๊ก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 เนี่ยดูเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห เอายัง
ลุงอุดแล้วใช่ไหมที่กระเดื่องอุดไปแล้วใช่ไหมอ่าโอเคเอาไปเลย
แล้ว
พอพอแค่นี้ อ่าหอบดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ร้อยห้าสิบนะขาเดิม
เนี่ย ทำไมไม่หอบอ่ะ
เอามันเป็นที่ปั๊มหัวฉีดพอดี
เหรอ
ปั๊มใหม่อ่ะ อาเต้ลองกำลังเลย เหยียบด้วยเหยียบแล้วไม่ได้เหยียบแท่นด้วย อ่านะ
เอาเดิมๆนะเนี่ย
เดิม เดิมร้อยห้าสิบ เอาเล็งหน่อยเล็งหน่อย
หรือฝาออกหมดเลย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อ่ะ ควันมันไม่ออกเลยขนาดโดดเลย
อืม ได้เนี่ยรถ
เออกำลังได้ เดี๋ยวมาจดบินลุงด้วย
ควันแทบไม่นั่นเลย
อืมโอเค อ่ะนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวให้เดินรอบต่ำๆดูนะครับ ต่ำไหมเนี่ย อ่ะจะเดินได้อยู่ระดับนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะโอเค ลุงลุงลองหมุนยัง เป็นไงหนักเท่าเดิมหรือเหมือนเดิม <laughs> อ้าวโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็อยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะแปลงสเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ